สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เนื่องจากสัญญาณเซตดีนะครับ หลังจากที่คุณพิธานั้นก็โดนระงับนะครับ การปฏิบัติหน้าที่สสไป ในสภาวันนี้นะครับ ก็ยังคงยืนบวกได้แสดงว่า แน่นอนว่ามีพลัง การเมืองนะครับ เข้ามาพยุงนะครับ เราก็จะข้ามตัวนี้ไป แต่ว่า ตัวที่จะมองข้ามไม่ได้คือน้ำมันนะครับเป็น spot ขึ้นมาแตะ แปดสิบ ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมทีนั้นก็อยู่ต่ำกว่า อยู่ต่ำกว่า แปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ค่าน้ำมันก็พุ่งขึ้นมา แต่ว่า น้ำมันก็เรายืนกับโรงงานผลิต โรงกลั่นที่สิงคโปร์นะครับ โรงกลั่นสิงคโปร์ก็ลดลงไปนะครับ ถ้าเกิดติดตามข่าวนะครับ แล้วก็ราคาทองคำนะครับก็พุ่งขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มันก็จะค่อยๆ sideway ไป สองพัน หรือ สองพันหนึ่ง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับค่าเงินบาทก็ ดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์สี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับนักทุนต่างประเทศนะครับ หลังจากตอนนี้เวลานี้ก็คือ หนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ ก็สรุปมี NVDR มาให้ดูกันแล้วครับ เราก็จะเข้าไปดู Top NVDR นะครับ แล้วก่อนที่จะไปดู Top เราไปดู Top Net Sell ดีกว่านะครับ Net Sell นี้ก็จะเป็น แอล เอช นะครับ อยู่ที่ เก้า ล้าน volume นะครับ แล้วก็กันกุล แล้วก็ True แล้วก็ เอ โอ ที บี ดี เอ็ม เอส ดับเบิลยู เอช เอ ซี จี ดี อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าพวกนี้ก็เป็นคือนักลงทุนต่างประเทศไม่เก็งก็คือถอนเงินออกไปนะครับ ถอน volume ออกไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันอังคารนะครับ ขออภัยนะครับ วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ Top Money นะ Top volume เข้ามานะครับมากสุดนะครับ ก็คือ SIRI นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ SIRI นั้น เป็น บริษัทที่ มี backup นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับกับการเมืองไทยนะครับ SIRI นะครับ กับคุณเศรษฐานะครับ ซึ่งก็มีโอกาสเอื้อให้พรรคอันดับสองอย่างพรรคไทยรักไทยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดบางท่านไม่ชอบใจ แต่ว่า ถ้าไปดูการเมืองต่างๆนี้ก็คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ มีการล้อมรวมเข้ามานะครับ เป็นสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ต้องมาเกี่ยวเนื่องให้มีการบวกหรือว่าเกิดเกิดการลบกัน ขึ้นไปของราคาของ หุ้นนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องกล่าวเราจำเป็นจะต้องรู้นะครับทั้งๆที่เราบางคนก็ไม่ชอบการเมืองเราก็ไม่อยากจะรู้แต่ว่าถ้าท่านไม่รู้ท่านก็ไม่สามารถที่จะเป็นนักลงทุนหรือเก็งกำไรได้นะครับ วันนี้นั้น SIRI มี net volume เข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับ net volume เข้ามาเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับ แล้วก็แต่ว่านักทุนต่างประเทศนั้นขายออกไอ้นักทุนนักทุนภายในนะครับขายออกนะครับ volume ภายในนั้นก็มีสี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านนะครับก็คือเป็นไปตามจังหวะของการ ขึ้นลงที่คือถ้านักทุนภายนอกประเทศซื้อเข้ามามากนะครับนักทุนภายในก็ต้องขายนะครับคือมันต้องมีซื้อแล้วก็ต้องมีขายครับมี demand แล้วก็มี supply จังหวะ อย่างนี้ก็คือว่าราคาของเขานั้นก็คือ ดูเหมือนว่าตอนแรกตอนช่วงเช้าๆก็จะพุ่งขึ้นไปที่สูงที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับพอตอนบ่ายมาก็ ร่วงลงมาแล้วก็ปิดที่ สองจุดศูนย์สี่ นะครับแต่ก็ยังคงว่า เท่าเดิมหรือว่าต่ำกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ สถานการณ์อย่างที่เราเคยเรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับว่า ราคาของเขานะครับราคาของตัว สิรินี้เขาจะมีโอกาสถ้าเกิดเขาไม่ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับที่จุดต่ำสุด ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับมันจะเป็นเช่นนี้นะครับในการเคลื่อนตัวของราคามันคือมันเป็น life cycle นะครับ การเคลื่อนที่ของราคามันจะเป็นแบบนี้นะครับมันเหมือนกับ มันเหมือนแบบกับเป็นอัตโนมัตินะครับในการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับขึ้นไปจุดสูงสุดเสร็จมันก็ต้องลงมาจุดต่ำสุดนะครับ มันเป็นปกติคือเราได้ค้นพบหลังจากที่ เป็นนักลงทุนซื่อๆแล้วก็หาวิธีการมาตั้งนานนะครับเราก็จะได้รู้คือคือเราก็ได้รู้ว่าการเคลื่อนตัวของ life cycle ของราคามันเป็นเช่นนี้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ มันจะมีกรอบ linear regression ให้อ้างอิงคือขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ออกด้านข้างเริ่ม sideway ออกด้านข้างแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับ ราคาเริ่มย่อตัวนะครับพอย่อตัวเสร็จมันก็จะตกลงมานะครับ ที่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็รอทำกำไรกลับขึ้นไป ท่านก็แค่ขายตรงด้านบนสุดนะครับขายเสร็จซุปขายเสร็จปุ๊บก็มารอซื้อด้านล่างนะครับ เพราะว่าอะไรครับสิริก็ยังคงมี พี อี น้อยนะครับเราก็น่าสนใจนะครับในการปันผลนะครับฉะนั้นก็รอลุ้นและทำกำไร กับกำไรของการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับราคาเพียง แค่สองบาทแล้วก็ต่ำกว่าสองบาทนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับถ้าจะลองเก็งกำไรดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะเก็งกำไรนะครับเพราะอะไรครับ ตัว อาร์ เอส ไอ เริ่มเข้าไปใกล้ๆ overbought พออยู่ใกล้ๆ overbought มันก็จะค่อย sideway down แล้วก็ sideway down กดลงมาพอ sideway down กดลงมาปุ๊บราคาร่วงลงมาเมื่อร่วงลงมาเสร็จราคาราคาของ SIRI ก็ต้อง sideway down ลงมาที่จุดต่ำสุดคือ linear regression ด้านล่าง แล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า เราไม่แนะนำให้ท่าน ขาย เพราะว่าอะไรครับ คือ เรารู้เราอยู่แล้วว่าราคาจะลงมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่าน อยากจะทิ้งไว้หรือว่าไม่แน่ใจที่จะขายท่านก็ถือไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับขึ้นไปทำ new high อยู่เลยอยู่เหมือนคืออยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ คือ คือสุดท้ายแม้ว่ามันจะโค้งลงมาสุดท้ายมันก็ต้องดีดกลับขึ้นไปทำ new high แล้วก็ time frame week บอกว่าราคามันจะสูงขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับ ก็ เราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปว่าถ้าเกิดท่าน เป็นเป็น value แล้วก็ มีราคาซื้อไว้ตั้งแต่ราคาแค่ หนึ่งจุดหก นี่ก็ถือทนถือต่อไปเลยนะครับ เพราะราคามันจะย่อตัวลงมาแล้วสุดท้ายก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ สอง บาทกว่าแล้วก็มีโอกาสจะไปที่ สาม บาทในจังหวะถัดไปในอนาคตของสิริยาวไกลนะครับ ก็เลยให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับวันนี้ตัวที่ สอง ก็เป็น ที ที บี ตัวที่ ที ที บี นี่จะเป็นตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ของ Money In นะครับ ของของ volume นะครับของ volume ก็คือถ้าสแกนสแกนด้วยการใช้ volume นะครับก็จะมี ที ที บี นะครับเข้ามาโดยตลอดนะครับ ที ที บี นั้น ล่าสุดมี volume เข้ามานะครับ สี่สิบสามจุดเก้าเจ็ดหก นะครับ คือสาม สี่สิบสาม ล้านนะครับของ volume ของนักลงทุนต่างประเทศเข้ามานะครับเราก็ลองดูนะครับว่าจังหวะของมันก็คือจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จากที่ขึ้นสูงสุดเรียบร้อยมันก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะเป็นจังหวะขึ้นไปสูงสุดทำกำไรให้นะครับนักลงทุนก็แค่เก็งว่าเอ๊ะจังหวะถัดไปนี้คือเป็นจังหวะทำกำไรใช่ไหมจากจังหวะนี้นะครับแล้วก็มองดูการเคลื่อนตัวของ Bollinger Band ด้วยนะครับถ้า Bollinger Band บีบตัวเข้ามากันนะครับแล้วราคาเลือกข้างคือเลือกเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ linear regression ด้านบนสุดมีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ สำหรับตัว ที ที บี นะครับเห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Zero แล้วก็เหนือเส้น Signal นะครับ อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะครับยังไม่ถึง Overbought เพราะฉะนั้นจังหวะที่จะมีโอกาสเคลื่อนที่ขึ้นไปก็มีโอกาสนะครับ วันนี้มี volume ภายในประเทศเข้ามาตั้ง หกร้อยหกสิบห้า million นะครับนักทุนภายในก็เข้ามาเพียง สี่สิบสาม สี่สิบสาม ล้านนะครับ สี่สิบสาม million นะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับก็ถือว่า เก็งกำไรได้นะครับสำหรับ ที ที บี ส่วนสิรินั้นก็ให้ขายทำกำไรนะครับถ้าเกิดมันขึ้นไปนะครับ ถัดมานะครับตัวที่สามนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับตัวนี้ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่ามันจะค่อยๆ sideway แล้วเปลี่ยนทิศทางแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าราคามันจะชะลอตัวและย่อตัวนะครับเนื่องจากว่า มีการ มีการสับสนนะครับในการลงทุนเพราะว่า จังหวะของอของเซ็ตนะครับก็มีการชะลอตัวแล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ราคาของ AWC ก็เลยก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับดูว่าจะขึ้นไปต่อก็ไม่กล้าขึ้นไปต่อ เพราะว่าเซ็ตดูเหมือนจะไม่พุ่งนะครับแต่ถ้าเซ็ตบวกบวกพุ่งขึ้นไปตัว AWC จะมีราคาบวกพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาเขาก็เลยแบบกล้าๆกลัวเกิด doji แบบนี้นะครับ doji แท่งแบบนี้คือ กำลังคิดนะครับว่าจะพุ่งขึ้นไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับจังหวะถัดมาเขาก็จะมีโอกาส sideway down ลงมาได้อีกนะครับเห็นได้จากอะไรครับมี volume เข้าเพียง แปดสิบ million นะครับแต่นักทุนต่างประเทศเข้าตั้ง ยี่สิบเอ็ด million นะครับ แล้ว MACD แม้ว่ายืนอยู่อยู่เหนือเส้น zero แต่อยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณแล้วก็ sideway ด้านข้างนะครับ แต่ว่า RSI นั้นยังคง sideway อยู่ในเส้น สามสิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าบางเบาหรือว่า เป็นยังยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนแกนจาก sideway down นะครับให้เป็น sideway up เขาจะต้องราคา sideway ไปทางด้านข้างสักระยะไปจนถึงจุดกรอบ linear regression ถัดไป แล้วก็ sideway ขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ก็ยังอีกนานนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจว่าอีกประมาณ เดือน สอง เดือนถึงจะเห็นว่าจังหวะการเคลื่อนตัวของเขาเขาจะเลือกข้างขาขึ้นหรือจะเลือกข้างขาลงนะครับสำหรับ AWC แต่ว่าวันนี้ เราเข้ามาแบบนี้ก็คือนักทุนต่างประเทศเข้าเก็งกำไรนะครับ ก็ต้องลองลองสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้านักทุนต่างประเทศเข้าเก็งกำไรเป็นอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม อันดับ สี่ เมื่อไหร่นะครับ ตัวนั้นน่าจะมี power นะครับ ต้องรอดูไปอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เขาจะตัดสินใจพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่า ก็คือต้องอาจจะต้องรอดูอ่ะเขาอาจจะมี ผลกำผลกำไรของไตรมาสที่ สอง ที่จะแสดงในสิ้นสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ก็เป็นไปได้ว่ามี ผลกำไรขึ้นมาราคาก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไป ซึ่งนักทุนต่างประเทศก็เริ่มเข้าเก็งกำไรเป็นระยะระยะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักทุนชาวไทยก็ต้อง ต้องอย่าลืมว่าการทำกำไรของ AWC นั้น จะพุ่งกระฉูดทำให้ราคานั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็ระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดีครับท่านนักลงทุนก็ ลองอ่านเกมแล้วก็ลองเก็งกำไรดูนะครับสำหรับตัว AWC ถัดมาตัวที่สี่นะครับ วี จี ซี วี จี ไอ นะครับขออภัยนะครับ วี จี ไอ นะครับ ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ วี จี ไอ นะครับ เพราะอะไรครับ เขาอ่า จริงๆเขาจะต้องเป็นจังหวะ sideway down ลงมาต่อนะครับเขาจะต้องลงมาที่ด้านล่างนี้ แต่ถ้าดูจากตัวนี้เหมือนกับว่าเขาเป็นสัญญาณการ turnaround หรือ rebound ราคาค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD sideway ออกด้านข้างถึงชี้ขึ้น แล้วก็ RSI อยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ พุ่งขึ้นไป โดยมี volume ภายในประเทศอยู่ที่ สามสิบเจ็ด จุดเก้าสาม million แล้วก็มีนักลงทุนภายนอกอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสาม million เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาส sideway ออกด้านข้าง แล้วก็รักษาระดับราคาเอาไว้นะครับ เพราะอะไรครับ เขาเป็นสัญญาณ doji ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างหมายความว่าในวันพรุ่งนี้นั้นอากาศโอกาสที่จะมีราคา sideway ออกด้านข้างถึงมากกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคง ก็ถือว่า วี จี ไอ ก็ยังคงรอรอประกาศผลไตรมาสที่ สอง ออกมานะครับ ถ้าไตรไตรมาสที่สองนั้นทำกำไรได้ราคาก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเทรนนะครับ sideway ขึ้นไป ก็อาจจะพุ่งหรือไม่พุ่งก็แล้วแต่แต่ต้องรอดูผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สอง ของ วี จี ไอ นะครับ ถัดมานะครับตัวที่ ห้า นะครับ IRPC นะครับ IRPC รู้สึกรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนเทรนก็คือนะครับการเคลื่อนตัวไปทางข้างนะครับ การ sideway ไปทางข้างของ Bollinger Band นะครับ บีบตัวเข้ามากันแล้ว sideway ไปทางข้าง แล้วเขาเลือกเป็นข้างขาขึ้นนะครับ ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด หรือไปที่เส้น สองร้อย วันนะครับ ถ้าราคาพุ่งขึ้นไป พวกหุ้นพวกนี้ก็ต้องรอไตรมาสที่ผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สอง ของ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องดูในช่อง New นะครับ คือไปดูในเมนู New นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ราคา MACD Sideway ออกด้านข้างถึง Sideway up แล้วก็ราคา RSI อยู่ที่ ห้าสิบห้า มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นยาวนะครับ มี volume ภายในประเทศนะครับ วันนี้เข้าไป สามสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง million นะครับ ภายนอกประเทศเข้าไป หกจุดเก้า million นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทุนก็เข้าใจว่าจะสามารถที่จะค่อยๆ sideway up แล้วเปลี่ยนทิศทางแกนของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า IRPC ก็ดูเหมือนว่าจะมีจังหวะ turnaround หรือ rebound ราคากลับขึ้นไปที่ สอง บาท สาม บาทต่อไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาลองเก็งกำไรดูนะครับ ตั้งแต่วันนี้เพราะว่าถือว่าราคาวันนี้นั้นต่ำและถ้าเกิดว่าราคามันพุ่งขึ้นไป สาม บาท สี่ บาท แล้วก็อาจจะสายไปแต่ก็ยังคงทำกำไรได้ต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เรียนให้นักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ได้ top นะครับ top five อ่า top five net buy volume นะครับจากนักทุนต่างประเทศนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ทราบกันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับท่านสมาชิกที่กดสมัครสมาชิกรายเดือนของ channel นี้นะครับ ก็เป็นการบริจาคอย่างสมเหมาะสมควรแล้วแต่ท่านจะมี power หรือมีกำลังทรัพย์ที่จะบริจาคให้กับ channel นี้นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ